จบแล้ว พี่โบนัสอยู่ไหนเอ่ย ตลกมากไม่กลับด้วยกันมา มา
มาด้วยกันกับใครไม่รู้
มาด้วยกันแต่ว่าไม่กลับด้วยกันตลกนะ ถือว่าไม่ใช่ทีมเดียวกัน พอละเลิกคบ ชื่อไอจีพี่โบนัสชื่ออะไร
โบนัส
บอกเลยจบ เป็นไรเอ่ย คนชอบจับผิดอะเป็นไรเอ่ย พี่ฟ้าจะไลฟ์บอกทุกคนว่ากลับบ้านกันได้แล้ว แล้วก็กลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะคะ Good night ใครที่มาหาพี่ฟ้าที่งานเอ่อพี่คอนเสิร์ตพี่เวก็กลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพ อย่าเมามากนะรู้ไหมโดนซีนะ แล้วคนก็บอกพี่ฟ้าเมา save พี่ฟ้ากันด้วยพี่ฟ้าเมามาก ไม่ได้เมา ตลกใครเมาอ่ะ
มันคือการแสดง
มันเป็นการแสดง มันเป็นการแสดงหนึ่งอย่าง เข้าใจไหม จบแล้วจบเลย มันไม่มีใครเมาค่ะหนู เรื่องเมาไปเป็นเรื่องของเด็กป หก อย่าตลก ไม่ชอบ นี่ไม่ชอบนะ นี่ก็ขำนะว่าแบบฮ่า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 เป็นอะไรกันเอ่ย งงป่ะพี่เต้ยเขาบอกว่าหนูเมา
มันคือการแสดงมันคือ acting
คือพอเราขึ้นรถปุ๊บอะการแสดงมันก็จบไง พอเราขึ้นรถปุ๊บ การแสดงจบปุ๊บเรางงว่าเอ้า เป็นไรอะคิดว่าเราเมา มันตลกมาก พี่ฟ้าก็นอนแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ฟ้าไปสงขลาใครอยากมาเจอพี่ฟ้าก็ไปเจอที่สงขลานะ โอเคปะ แล้วถ้าใคร save ไลฟ์นี้แล้วไปดราม่าก็เอาเหอะรำคาญละ
อยากให้ดราม่าเอาเลยเริ่ม
เออ อยากให้ดราม่าเอาเลย
จะได้ไปวันจันทร์พร้อมกันทีเดียว
ไป
อะไร
ไปวันจันทร์ทีเดียวพร้อมกันกูรวบหมดเลยทั้ง Facebook ทั้ง
จะได้จด
Instagram ทั้ง Twitter กูรวบหมดเลย
ฮัลโหลครับ อะไรนะฮะ
ให้พี่ซันรวบให้หมด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่ได้เป็นไร
หาตังค์คนละสองสามแสนจบ
ครับ
เหนื่อยละ
เอาเลยใครจะทำเริ่มเลยคืนนี้ได้คืนนึง
ไอ้พวก ไอ้พวกรู้ดี ไอ้พวกพูดไปเรื่อยไปเปื่อย รวบให้หมด แล้วไม่ต้อง report นะ ส่งลิงก์ให้พี่ซันจบ
ได้คืนหนึ่ง
ไอ้พวกแอคปั่นอะไรนะรอบที่แล้วอะสิบแอคอะ แอคปั่นที่เรา list รายชื่อมาอย่าคิดว่ารอดนะไม่รอดรวบไปทีเดียวจบ ลำพราน แหมพอเมาแล้วริ้นดีเชียว
ใครเมา
ใครเมา
เออใครเมา
นี่บอกป๊าป๊าแล้วว่าหนูรักป๊าป๊านะ จบ หนูรักป๊าป๊ามาก แค่นั้น การกลับมาของ Twitter ครั้งนี้คือจะบอกเลยว่า
ช้ำ
รวบให้หมดเพราะว่าจะเอาตังไปกินขนม
ถึงแล้วเนี่ย
เอาทนายเดียวกับ พี่ในวงการที่เขาแนะนำมาเขาบอกว่า จริงๆเขาบอกว่าให้ฟ้องเงียบๆน้องฟ้าไอ้พวกแอคปั่นทั้งหลายอ่ะ อย่าไปบอกให้มันรู้ตัวเพราะว่าเราจะเอาลิงก์มันมาไม่ได้ เนี่ยใจดีไปแล้วรอบหนึ่ง หนูแจ้งเลยนะสิบแอคทั้งหมดมีใครบ้างกูแจ้งไว้เลย มันปิดแอดหนีหนูหมดเลย แล้วก็อ้าไม่เป็นไร เนี่ยแล้วเราหายไป พี่ซันบอกว่ามีหลายแอคเลย มึงเจอกูแน่ จบ แค่นี้ จะได้เจออิงฟ้าในเวอร์ชั่นที่ไฉไลกว่าเดิม เดี๋ยวเอาทนายเดียวกับป๊าป๊าด้วยจบ เป็นไร รำคาญวะ พวกนี้นี่
อย่าไปแกล้งเขา
ไม่แกล้งจารวบให้หมดวันจันทร์ทีเดียวจบใครเจอแอคไหนปั่นไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter รวบมาให้หมด เอาลิงก์มาให้หมด กูเอาหมดคนละสองสามแสนไม่มีตังค์เหรอ
ไปยืมมา
ถึงแล้ว
กูประจานด้วยกูประจานกลับเลย หน้าตาแบบนี้ค่ะหนูอย่ายุ่งกับเรื่องชาวบ้านอย่ารู้ดีกว่าอย่ารู้ดีกว่าชาวบ้านจบ ไม่มีตังค์อยู่เงียบ
อย่าเที่ยวให้มากนะ
ๆอย่ามาเก่งให้มากไอ้พวกนี้ไอ้พวกปั่นนะรู้ดี นี่มันมีนะ ไม่พี่สันติจอดก่อนหารถจอดก่อนหนูยังไลฟ์ไม่จบ
จอด
หนูไม่โอเค
จอดซอกก่อน
จอดซอกก่อน มันมีนะไอ้พวกปั่นวันหยุดไปไหนเงียบเชียว แล้วถามว่าวันหยุดที่ไหนดาราเขาจะมาแจ้งตารางละวันหยุดก็คือวันหยุดหนูหนูเป็นไรอ่ะ หนูเป็นไร หนูจะยังไงกับพี่ หนูจะให้พี่รายงานเลยไหมว่าวันนี้แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าพี่ไปไหนพี่ทำอะไรอ่ะ
ตื่นขึ้นมาทำอะไรบ้าง
หนูจะยังไง ขนาดพี่แววเนี่ยพี่แววเนี่ยพี่เต้ยเนี่ยคนถือแฟลชเนี่ย โทรมาหาพี่แปดโมงเช้าพี่ยังไม่รับเลยพี่บอกวันหยุดก็คือวันหยุดก็คือไม่คุยไม่รับสายไม่แจ้งอะไรทั้งสิ้น หนูเป็นไร หนูจะไงกับพี่ ที่เริ่มไม่โอเคละ พี่ซัน list ตอนนี้คือมีใน
ไม่ว่า
list ก็คือประมาณหกรายชื่อ list มาให้หมดอีพวกที่ใส่แฮชแท็กนะ โดนหมด
ไม่ต้องใส่แฮชแท็กก็ได้
กูรวบหมดเลย แล้วบอกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าหนูรับงานสองเดือนเพราะว่าหนูมีตังค์ละ จบ อีพวกนี้ รวบมาให้หมด โอเค ไม่ลำใส่ลำทำไม เราจะลำให้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีพวกนี้เป็น <laughs> เจ้ากรรมนายเวร
ออกมาเลย
ออกมาเลยออกร้ายมาเลยออกร้ายให้เห็น
ออกมาโพสต์อีก
เป็นไร เป็นอะไร รวบหนูเข้าใจคำว่ารวบไหม และอย่ามาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงมันมีนะ
ไม่รับกระเช้าเพราะไม่มีที่ไว้
หนูขอโทษหนูรู้เท่าไม่ถึงการไม่เอา มีสติ ก่อนพิมพ์ พี่เต้ยคิดยังไงกับคนที่บอกว่า ศิลปินดารานางงามห้ามเมา
มันก็คนเหมือนกันปะ
มันก็คนเป็นไรอ่ะ
อ่า
อ่ะ แล้วแต่ถ้าอีสื่อไหนอีข่าวไหนนะ แคปหน้าจอกูไปแล้วบอกว่า อิงฟ้ามหาชน เมาละลายกูทุบหีเลยจบ
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้
รำคาญอ่ะเป็นอะไรเนี่ยอึดอัดตันใจมานานละ เป็นอะไร ก็คนเหมือนกันเป็นอะไรอ่ะ รำคาญมากเลย
แป๊บนึงนะ
เขามีดราม่าเรื่องท่าเต้นวันนี้
ฮัลโหล ว่า
ดราม่าเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ท่าเต้น
ใช่
ทำไม
ขอให้คนดูได้ปะ
ทำไม
โอเค
บอกว่าเราเต้นไม่ดีมันดูไม่เป็น
ไหน
อันนี้ใครใครนะ
นางงามวันนี้เราไปใน part ของ
มีคนมาบอกปะ
อ่ะ
ศิลปินต้องบอกก่อน
เขาบอกว่าถ้าเต้นกับผู้ชายน่าเกลียดมากโอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเต้นแบบนี้ นะ เขาถามว่าจำเป็นต้องเต้นแรงขนาดนี้ไหม อ่ะกูให้ดูเลย
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
กูให้ดูเลยชื่อแอคเนี่ยเป็นไร
ไปเดี๋ยวต้องไปเก็บกระเป๋าแล้ว
เขาบอกวันนี้หนูเต้นน่าเกลียดมาก
มา
สาววันนี้ขึ้นเวทีขึ้นคอนเสิร์ตก็คือเป็น อิงเป็นนักร้องเนาะ บอกว่าเต้นไม่เหมาะกับการเป็นนางงามอืม
ไปเดี๋ยวต้องไปเก็บพรุ่งนี้
กระเป๋า
อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้มัน เป็นไรอ่ะ
ไป
เป็นไร งงมาก
ต้องไปเก็บกระเป๋าแล้ว
พูดเลยนะว่าหลังจากนี้จะเป็นอิงฟ้าที่ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น เพราะอะไรรู้ปะ เพราะที่ผ่านมาอ่ะเนี้ยไม่ได้ไม่ได้นี่พูดตรงๆนะตั้งแต่ไลฟ์มาไม่ได้อะไรเลยนะแต่ที่จะพูดว่าที่ผ่านมาเป็นอิงฟ้าเวอร์ชั่นที่ หนูแคร์ทุกคนเลยอ่ะพี่เต๋าเอ้ยพี่อะไรนะพี่เต้ย หนูแคร์ทุกคนเลยอ่ะแล้วแล้วเป็นไงสุดท้ายตัวเองต้องไปเอายามาแดกอ่ะ เป็นซึมเศร้าเครียดนู่นนี่นั่นเพราะแคร์คำพูดทุกคน แต่วันนี้รู้สึกว่า
ปลดปล่อย
มันปลดปล่อยอ่ะมันเหมือนแบบหน้าที่ของเราอ่ะมันจบลงแล้วกับ Miss Grand International แล้ววันเนี้ยเราเป็นตัวเองได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยที่พี่ฟ้าขึ้นเวทีกับพี่เวย์อ่ะ ฉันก็เป็นอิงฟ้าในเวอร์ชันที่เป็นนักร้องเข้าใจปะ ฉันเป็นอิงฟ้าในเวอร์ชันที่เป็นพิธีกรได้เป็นศิลปินได้เป็นนักแสดงได้ในแต่ละ part ของเราแล้วเราก็ทำเต็มที่ของเราเพราะฉะนั้น ใครดราม่า หยิกแม่งเลยจบ
ไปพรุ่งนี้เจอกัน สุวรรณภูมิสิบเอ็ดโมง
ถ้าจะดราม่าหรือใครจะปั่นหรือใครจะอะไรกรุณาใส่รูปโปรไฟล์ตัวเองด้วยกรุณาใส่ชื่อตัวเองด้วยเข้าใจปะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันจบ ยอมมานานมากละอีพวกนี้ หยิกแม่งเลย